ตาแหละ กับสบายดีนะพี่น้องเนาะมาฮอดวัดฮอดว่าแล้วเฮาก็ใส่บาตรแล้ว อันนี้พ่อตู้กับหลานสองแสนกีบสิไปต่อยอด่
แม นอันนี้เป็นเงินพ่อตู้กับหลาน
เพื่อสะ แม่นสะสมไว้สร้างศาลานะ
ต่อยอดสองแสน
อันนี้ก็เป็นของป้าเมากับ
ของป้าเมาแสนหนึ่ง
เงินสะสมได้มาจากผู้ใหญ่ทุกคนก็ขอจงอนุโมทนาบุญนำกันเด้อในมื้อนี้เนาะ
สาธุ อนุโมทนาบุญนะ
นี่ก็เป็นผา
ของเฮานำ
จีวรเนาะผานำพลเนาะกับเทียนคู่หนึ่งเป็นของ ทางพ่อตู้กับหลานเนาะ
ทางเพื่อนแนวนี้ ไปเลาะทำบุญกับบ่ได้ ตะกี้พู้นแหล้วหอดวังป่าพู้นแหล้ว ใหม่เก่ายาบ่
อันนี้ถือว่าได้ต่อยอดเนอที่ว่าสร้างนาคนาคีที่สำเร็จไปแล้วเพิ่นก็ได้ต่อยอดนำพวกเฮานี่ก็ถือว่าเออมีปัจจัยหนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านกีบเด้อ เออพร้อมด้วยเทียนเข่าพรรษานี่ก็สองคู่เนอเออต่อมาก็เป็นเมลิศนี่ทุพลาเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ตาติยัมป
ตีติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันติ
มายังพันเต
ปินดา
อมหากัง
สิขาลตัง
สิกาลันตัง
สะท้อนแสง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแก่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแก่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
คนก็บ่หลายปานใดเนาะ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อม
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
ซ่องข่อยได้บาทเลย
ตอนนี้กำลังแบ่งปันกันเนาะ
อ้าวซ่องข่อยชายกิ้ง
เด็กๆมื้อนี้คนบ่หลายเนาะ คนบ่หลาย
มาเด้อลินกะใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หายหวานเนาะพี่น้องหวานหมอโลหนึ่ง หายหัดเป็นถุงเนาะ
ถวายกสิทธิ์สิ่งเรียบร้อย
ใครแต่เคยไปหัดถุงน้ำยานางอยู่ตลาดที่เมืองพี่น้องก็เลยหัดเป็น <laughs> เลยหัดปองเนาะหัดงามพี่น้อง
พระเจ้าบ่ท่านขึ้นมาเบิด
ผู้เอาผู้บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะผู้ได้อยากได้ก็เอาผู้ได้บ่อยากได้ก็บ่เอา
แมน
ยังเนาะยังทยอยขึ้นมา
โอ้ ผ้าขาวเฮาอยู่ทางพอบ้านปันพุ่นเด้อ พอบ้านปัน
เอาแม่ได้ละบ่ ได้แล้ว เอาให้
บวงเบิดบวงเบิด บวงวัด
เด้นะนะนะ
บวงวัดมันเสียไปนำปกติบวงกับบริอืดได้อยาก
ยายเตี้ยจะเอาแล้วของหวานน่ะ ฮะ เอา
เอาบ่ยาก
อันนี้เด้ได้แล้วเฮ้ย ได้แล้ว เออแม่บุตรได้แล้ว เออได้แล้วพ่อไว้ให้ผู้ประท่านได้ เอาเพื่อนละทง เบิ่งเท่าตาได้แล้วบ่ เอาไปให้เท่าโอมก่อน โอ้มือประมาเอากันแน่นอนเนาะพอดีพอดี
ก็ต้องแก้วข้าว
โอม อ่ะฮะของหวาน มันก็ฝากน้อง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ ไม่ใหญ่พันนะมือนี้ เปลือกไอ้ย่ำหน้ามันหลุด
อืมได้แล้ว ของหวาน มาให้เด็กๆ อืม อันน่ะได้แล้วร้านเคยน่ะ อืมได้แล้วของหวานเออเออเออ เอาให้พ่อใหญ่คำโก้อัน
อ่าขอบใจพี่น้องเอ้ยขอบใจขอบใจ
ฝากมาให้อัน คุณโน่อัน
โดยโดยขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งแม่พอเขามือมือเลย มาไปแล้วพอเขามอนเนี่ย
ฮะ แม่นบ่ อีหลีติ โอ้ย พอบ้านอัน กล้องเบี่ยงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่าติ คือคือแท้พ่อใหญ่ เออ โอ้ยสัมพ่ออ้าวสะ
หาได้จะกินยังวะ
โอ้
ท่านได้มือเฮือน
พ่อใหญ่เฮาได้สะ พ่อใหญ่โสมน่ะ พ่อใหญ่โสมบ่ทันหายบ่นาง เอาพ่อใหญ่
เอาขอบใจขอบใจ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องปองไป
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เดี๋ยว
อาหารการกินกับบ้านๆเฮานี่แหละ
ป้าเมา เอา
ขอบคุณหลายๆ
ต้มหน่อไม้คือบ่มากินสาพาน่ะ เออ
ข้าวเมื่อเฮาจากเมื่อดำนา
อยากมาดำนา
ยังบ่แล้ว
อืม ทงมีบ่ได้มาบ่
บ่
เอาผักเมื่อให้ทงมีแน่ อ่ะเมื่อให้น้องเท่าคำเนาะอีกขั้วหนึ่ง
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โอ้ยขั้วละทง
นุ้ยบางครั้งอันนั้นเฮือนนั่นแหละนะบางครั้ง นั่นแหละ กิน หืม อืมใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะ
อืมมะขามนะ กินข้าวสามัคคีนำกันเนาะ บุญกะสังสังฆทานกันแล้วแล้วเนาะถวายแล้วแล้ว แล้วก็แบ่งปันของหวาน ให้ พี่น้องปองไป บ้านเฮานี่แหละเนาะ แล้วก็กินข้าวสามัคคีร่วมกันเด้อ เมื่อสุขุสุขคนเนาะที่ ทำบุญมานี้ ขอให้บุญคำนำสู่เพื่อสุขุสุขคนขอให้บุญหักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เบิดสุขุสุขคน ผู้เด้โคกสีผู้ เอ้ย เมื่อนี้เมื่อนี้อันพาเด็กๆทำบุญพี่น้อง พาพาเด็กๆทำบุญ เอ้ยละโอ้ยลิงลิง <laughs> สายบ่บ่ท่านทักทายสบายดีเลย เอ้ยสบายดี โอ้ ผู้เด้แม่ใหญ่นอนอยู่เปผู้ไผเสียไปให้แม่ใหญ่ เอาเพิ่นเอาไปให้เอื้อย เอาไปให้แม่ใหญ่ผู้ได้แม่ใหญ่นอนเปผู้ลูกผู้ ได้ของหวาน เอ้ย แม่ใหญ่นอนอยู่เปผู้ได้ลูก แขวเฮียน น้องบ้าแขวเฮียน แล่นแล่นแล่นนี่นี่ไปให้แม่ใหญ่อยู่เป้น่ะ ของอัน อันเช้าคัน อันผู้สาวไอ้กัปตัน เอาให้แม่ใหญ่ลูก เออนี่เด้อแม่ใหญ่ตั้งนะจื้อไว้เด้อ คัดป้าใส่แม่ใหญ่ตั้งแล้วอยู่นี่
ขอบใจเด้อ
โดยสะลูก
เออขอบใจเด้อ ใหญ่ใหญ่เลย ลูกหลานเอามาให้กินเลย
<laughs> เมื่อนี่บ่ได้ลงบ่แม่
เช้าลูกเช้า
ย่างยากบ่
โอ้ยกูบ่ได้ว่าวันจริง
ไป เจ้านะ <laughs> โอ้ย
พ่อใหญ่ว่าสิบสาม
เออหลง ไป เมื่อลูกบัด
หากะข้างบอกเขานอนมาเอาผู้
เออ ทำพ่อจังบ่เห็นผู้สิ้นคือเห็น กินข้าวกับบ่เป็นตาแซ่บตานัวโอ้ย กินลาบซีนหักงอมๆอยู่ โอ้ยจะแม่นสาด <laughs> ป่นกบกับอันยอดกระถินเนาะคือสิคัก อีลาโลดเด้อลูก มาฮอดเฮือนแล้ว
แม่เลี้ยงเอาไว้แล้วบ่
อ่ะลูกให้แม่ใหญ่นะ
ฮะ มือแรงคำคำเด้อจะเท่ามาจะหน้าทำได้ จะมาเอาเมื่อไหร่แล้ว
นี่แม่ใหญ่ เฮ้ยร้านข่อยอยากให้
ไปดีพี่น้อง
เอาไปให้เจ้า
ข้าวขลุกขล้วนเมื่ออัน
เอาให้เจ้าเขาสุดหนึ่งเจ้าสุดหนึ่ง
โดยโดย ขอบใจละลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยจะเอาของหวานให้
เอาให้เบิดสองลูกผักมาให้ เจ้าเขาแน่
มา
เอาให้อีกลูก
โอ้ยขอบใจละลายๆเด้อ
เจ้าเขาบ่เห็นลงมาใส่บาตร
จะแม่เป็นผู้งามเด้อบ่มันบ่ได้ลงดอกอีนางนะ
<laughs> เจ้า
เขาน่ะมันจึ้งอยู่ห่างอีนั่นนะ
เฮ้ยกระทูอีกได้โอ้
แต่เด้อพี่น้องเด้อพ่อไปเมื่อหน้าน้อยไปก่อน
โดยโดย โดย ปาลี่ดำหน้าบ่
มีเงินในบัญชีบ่จ๊ะ
ค่ะ สบายดีพี่น้องดำหน้านี่ฮะขึ้นมานี่
ผากเมื่อน้ำร้านละเด้อของหวาน
มามากินข้าวบ้านี้
มากินข้าวน้ำกันมา
อยู่ข้าว
อุ้ยโลกาไปมือโค้งมันจะเลือดยอดปวดปากกาหยา
อีหลีติเฮ้ย
เออ ว่าไปตกในดุนแหละ
อุ้ย
แม่นกล้าปากกาเขาขาวๆน่ะ
โอ้ยข้าวเองสิคือกันไปจักเสยเฮ้ย
หวานปุ๋ยยัง
ว่านน่ะก็คือเก่าเขาว่าเขาอันนี้น่ะ
อุ้ย บ่เอาเด้อพันนี่ซะ
มึงแน่พูดจะสอดบ่พุ่นน่ะ
เออ
ว่าตัว
เป็นตา
มันหยาบบ่เฮ้ย
หยา
น้ำจากมือแหละ
เขากระดำมาบ่อมเชงแล้วนี่
อืม
กระบอนพร้อมเดียวกับอีเม็ดดำ
มามา
ใจเดียวกัน
กินข้าวน้ำกันได้พี่น้อง
กินข้าวปลาลี่
อ้าว
กินข้าว
เมื่อนี้ของลงทานหลายเนาะจนเหลือ
นี่ล่ะ
ปกติลงไปวัดสิบเบิดอะไรเหลือขึ้นมาซ้ำหนึ่ง
เดี๋ยวนั่น
เอามาหาเลาะ
แม่ปกติลงไปวัดสิบ่เบิด
อืมบอกได้ไหม
เออสิเบิด
สิบ่พ่อพุ่นแหละ
สิบ่พอ
เมื่อนี้เลือขึ้นมา
ใช่นี่นะนี่นี่ก็แจกญาติพี่น้องกับเบิดแหละนี่
เอาก็เอาขึ้นมาแจกหมู่บ้านนะซ้ำหนึ่งสิเบิดเลยเข้ามาโอ้หาเลาะแจก
แมน อันนี้สิเอาไปพี่น้องบรรณาจารย์ ร้านบรรณาจารย์นี่ เพราะว่าเคยเฒ่าเพิ่นที่เมื่อบรรณาจารย์ หน้าเพิ่นนะนะ
ได้แล้วเขาว่าฝาก
หน้าเพิ่นเสียชีวิตแล้วก็สิเมื่อหาร้านเลย
เยอะแหละ
ไผเชียร์น่ะ
แมน พอสุมหันเด้
มามา
บ่ทันแล้วเมื่อจอบซ้ำบ่
บ่ เกี่ยงอำหับอิหยังกระแสบเกี่ยงอำหับเกี่ยงอำหับ
เอากินแล้วอยากนอน
ป้าเมาสิขอปิดคลิปเพียงสำนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องป้าเมาในเด้อ ขอทุกคนทุกโชคดีมีความสุขสบายดีสวัสดีค่ะ
ไปดี